บ้านนี้ที่เหลียวเห็นเป็นโรงแรมเนาะค่ะ บ้านนี้ที่เหลียวเห็นเป็นโรงแรม เป็นร้านอาหารค่ะ เป็นโรงแรม เป็นร้านอาหารค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นโรงแรม เป็นร้านอาหาร สวยหรูดูดีไปได้อีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ ได้เฮาไปต่อกัน ถนนหนทางบ้านเพิ่นงามค่ะ โรแมนติกมากค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วเห็นน้ำลงมาตามขั้นบันไดบ่คะ นี่ ตรงนี้ค่ะ ลงมาตามขั้นบันไดเลยค่ะพี่น้อง นี่ เป็นตาฮัก ตาฮักค่ะพี่น้องค่ะ โรแมนติกได้อีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง สวยหรูดูดีค่ะพี่น้องค่ะ โรแมนติกได้ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหม งดงามได้ค่อยว่า เว้ย น้ำข้างบนล้นค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ปล่อยให้มันลงมาเนาะ เขาเจ้าปล่อยให้ลงมาทางซ้ายมือเป็นส่วนมากค่ะพี่น้องค่ะ ทางซ้ายมือ เพิ่นจะให้น้ำลงมาทางขั้นบันไดค่ะพี่น้อง ปกติถ้าลงมาจั่งซี้ได้มันก็งามแล้วพี่น้องค่ะ งามเด้ แต่ว่า โอ้ อยู่ข้างล่างข้อยเห็นเป็ด ข้อยเห็นครอบครัวเป็ดตั้งหลายโตพี่น้อง ครอบครัวเป็ดค่ะพี่น้องค่ะ ครอบครัวเป็ด นี่เลย ครอบครัวพ่อแม่ลูกเป็ดค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะ แนว ครอบครัวพ่อแม่ลูกเป็ดค่ะ น่ารัก วันนี้เป็นวันพักผ่อนค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ ครอบครัวเขาเจ้ามาพักผ่อนกันพี่น้องค่ะ สวยหรูดูดีมากๆ ค่ะพี่น้อง ชีวิตนะคะ ธรรมชาติงดงามค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติงดงามมากๆ ค่ะพี่น้อง เอาไปใส่อีกเถอะ หมุนไวไปบ่กล้องนี่พี่น้องค่ะ อยากให้พี่น้องเห็นตัวนี้หลายๆ ค่ะพี่น้องนี่ น้ำลงมาตามขั้นบันไดค่ะพี่น้อง งามเด้ค่อยว่า เนาะ ให้มานั่งฟังเสียงน้ำนี่ก็ โอ้โห ได้เบิดมื้อได้ค่อยก็ได้ ค่ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย จะแม่นงามเนาะ อยากมีบ้านอยู่ติดคลองจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่บ้านหลังนี้แหม นี่ บ้านหลังนี้แหม ถ้าอยู่ติดคลองเนาะค่ะ โอ้โห เสียงน้ำ สุดยอด สวยหรูดูดีมากค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอด สวยหรูดูดีมากเลยค่ะพี่น้อง งดงามได้ตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อกันค่ะ ยังมีอีกเยอะแยะค่ะ ที่เรายังบ่ทันเห็นค่ะพี่น้อง หากะมาค่ะ หากะมา แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังจะต้องไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ไปต่อกันพี่น้อง ไปต่อกันค่ะ ค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็คนละฝั่งนะคะ จากอันครอบครัวเป็ดเมื่อกี้นี่ค่ะพี่น้อง ก็งดงามได้อีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเมืองเก่านะคะ Altstadt นะคะ In der Stadt Calw ค่ะพี่น้องค่ะ สวยหรูดูดีสวยงามได้ตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องนะคะ แม่นค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่จะเลือกเบิ่ง อยู่ที่จะเลือกมองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ <laughs> พาไปเที่ยวตาม ไปเบิ่งธรรมชาติค่ะพี่น้อง เบิ่งบ้านเก่าเมืองเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เพราะว่าสิมาขายดราม่าชีวิตเจ้าของ โอ้ย ทุกคนมันก็มีดราม่านะพี่น้องค่ะ มันมีดราม่า มันบ่ม่วนดอกค่ะ มีแต่เรื่องเศร้าๆค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ มีแต่เรื่องเศร้าๆนะคะ ไปฟังผู้อื่นดีกว่าเนาะค่ะเนาะ มาบ้าน Orthwanwaan พามาเที่ยวเอาค่ะพี่น้องค่ะ พาไปเที่ยว พาไปเบิ่งเมืองเก่า ดอกไม้ใบหญ้าค่ะ ตึกเก่าๆ ตึกงามๆค่ะ แม่น้ำลำธารไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แม่นบ่ เนาะ คือนะคะพี่น้องค่ะ ก็อยากให้ฮู้อยากให้เห็นว่า อันทางประเทศที่ Orthwanwaan ใช้ชีวิตอยู่ มันเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมพี่น้อง งามเด้นี่ งามเด้อ ข้อยว่า งามนะคะ งามค่ะพี่น้อง ข้าน้อยว่างามเด้ ข้อยว่างามเด้ค่ะ พี่น้องค่ะ ไปต่อกันค่ะพี่น้อง ไปต่อกันจ้า ค่ะพี่น้องค่ะ บ้านหลังนี้ก็คือบ้านที่เพิ่นบอกว่าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยและเป็นบ้านที่เมื่อก่อนนะคะ คนสมัยก่อนนะคะ ที่เพิ่นเอาสิ่งของมาแลกกัน มาขายกันค่ะ ภาษาบ้านเฮาว่าจั่งใดคะ ที่เอาสิ่งของมาซื้อขายกันนะคะ เป็นบ้านที่มาซื้อมาขายของกัน เอาของมาแลกกันจั่งซี้นะคะ ค่ะพี่น้อง สมัยก่อนสมัยนั้นนะคะ เท่าที่เหลียวเห็นก็คือ 1788 นะคะ พี่น้องคะ ที่อยู่ข้างบนค่ะ ที่ตัวข้างบนค่ะ พี่น้องคะ ตัวข้างบนนะคะ ที่เพิ่น นี่ค่ะ ที่เพิ่นเอาสิ่งของมาแลกมาเปลี่ยนกัน คนสมัยเก่าอะค่ะ คือเป็นความคิดของคนสมัยเก่านะคะ โอ้ พุ้นเด้อค่ะ ตั้งแต่พุ้นเด้อ 1692 พุ้นเด้อค่ะ ไปต่อกันค่ะพี่น้อง มีหลายแนวที่เฮาอยากไปเบิ่งค่ะ ค่ะ บ้านนี้ค่ะ ที่ Orthwanwaan บอกเมื่อกี้นี่นะคะ ว่าเป็นบ้านที่เพิ่น คนสมัยก่อนที่เอาสิ่งของมาแลกมาเปลี่ยนมาขายกันนะคะ เอามาแลกกันนะคะ บ้านนี้ค่ะ
Willst du unten durch oder oben Hat alles unten, ne?
ค่ะพี่น้องคะเราจะข้ามไปฝั่งนั่นค่ะเราจะข้ามไปฝั่งนั่น มันมีทางให้เราไปทั้งสองทางก็คือ ข้างล่างชั้นใต้ดิน กับข้ามทางเขาฮ้องว่าอย่างค่ะไอที่เป็นไฟเขียวไฟแดงไฟแดงโอ้พี่น้อง อือหือค่ะ พี่น้องค่ะเขาจะไปเบิ่งกันว่าเขาจะไปทางใดคะพี่น้อง ยกมือขึ้นพี่น้องค่ะ จะไปทางไหนกัน อือหือจะไปข้างบนดีหรือจะไปข้างล่างดีพี่น้อง ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งกัน ไปต่อกันนะคะ ไปต่อกันเลย
Da steht da dran Stadtmitte, ne?
ค่ะ Stadtmitte เพิ่นเขียนว่าเข้าไปในเมืองว่าซั่น
Downtown.
Downtown เออ Stadtmitte แปลว่า downtown ว่าซั่นพี่น้อง downtown
City Center.
City Center ย่างใต้ลอดนี่พี่น้องค่ะ เออ ตอนแรกบ่อยากมาเด้
โอ้มีผีหลอก
โอ้มีผีหลอกว่าซั่นฝรั่งว่าโอ้โหข้างบนเป็นถนนค่ะ พี่น้องถ้าข้างบนสี่เลนบ่คะอือหือเป็นสี่เลนทางไปสวนกันไปสวนกันมานะคะ พี่น้องคะค่ะฮู้เราไม่ชอบอะไรที่อยู่ข้างล่างนานๆเงียวค่ะพี่น้องคะสวยหรูดูดีไปได้อีกหนึ่งแบบค่ะพี่น้อง เย่ขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะเขาก็อยู่ฝั่งนี้บาดนี้ ไปต่อค่ะพี่น้องเขาสิข้ามไปพุ่นค่ะ แต่ว่าเขาจะต้องไปตรงนี้บาดนี้ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อไปต่อนะคะ พี่น้องจำได้บ่เมื่อกี้นี่ ที่ว่ารันวานพายไปฟังนั่นนะคะพี่น้องค่ะ